Arshouse Podcast. Close your eyes. Open your mind. And fly to Vietnam together.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Viet Talk รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศเวียดนามในมิติต่างๆที่น่าสนใจค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ Viet Talk ก็จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับย่านเศรษฐกิจสำคัญใจกลางกรุงฮานอย เมืองหลวงของประเทศเวียดนามค่ะ ย่านนี้นะคะ ภาษาเวียดนามเรียกว่าโฟโก หรือภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่าโอควอเตอร์ค่ะ ย่านนี้เป็นย่านเมืองเก่าของกรุงฮานอยที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ แล้วก็วัฒนธรรมอันยาวนาน แล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ย่านนี้เป็นย่านการค้าที่คึกคักค่ะ แถมยังเป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวเวียดนามแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย เรียกว่าถ้าหากว่ามาถึงฮานอยแล้วไม่ได้เช็คอินที่โอควอเตอร์เนี่ย ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงฮานอยค่ะ ย่านเมืองเก่านี้นะคะ อยู่ใกล้กับทะเลสาบคืนดาบหรือโฮฮวนเกียมค่ะ อีกหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คในกรุงฮานอยเช่นกันนะคะ ถ้าหากว่าไปย่านนี้นะคะ จะเห็นภาพที่คุ้นตา ก็คือภาพของผู้คนค่ะ ที่เดินกันขวักไขว่รอบทะเลสาบคืนดาบ ภาพของร้านค้าต่างๆมากมายเลย แล้วก็รถราที่สัญจรไปมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ ย่านเมืองเก่านี้นะคะ เป็นย่านค้าขายสำคัญของฮานอยตั้งแต่อดีตค่ะ ชาวเวียดนามนะคะ จะเรียกบริเวณย่านเมืองเก่านี้ในอีกชื่อหนึ่งค่ะว่า ย่านถนน สามสิบหก สายค่ะ เพราะว่าในอดีตนะคะ บริเวณนี้เนี่ยมีถนนที่ค้าขายสินค้าต่างๆเนี่ยถึง สามสิบหก สาย ทำให้บริเวณนี้นะคะ เป็นเขตการค้าสำคัญใจกลางกรุงฮานอยค่ะ ถนนทั้ง สามสิบหก สายของฮานอยนี้นะคะ นับเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของฮานอยในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถนน สามสิบหก สายนะคะ เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ลี้ ราชวงศ์เจิ่นของเวียดนามค่ะ ในอดีตนะคะ ย่านนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นย่านการค้าที่คึกคักมากๆเลยค่ะ ช่างฝีมือนะคะ จากหมู่บ้านงานฝีมือรอบๆเมืองหลวงทังลอม ซึ่งเป็นชื่อเดิมของเมืองหลวงเวียดนามราวๆศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ เพื่อประกอบอาชีพหัตถกรรม ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวเวียดนามค่ะ โดยจะแบ่งพื้นที่กันนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นที่จะขายสินค้าหลักของหมู่บ้านหัตถกรรมของตนเองค่ะ ความพิเศษนะคะอยู่ที่ว่าถนนหนึ่งสายเนี่ยก็จะขายสินค้าประเภทเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ชื่อของถนนทั้ง สามสิบหก สายนี้นะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำภาษาเวียดนามว่าห่าง หลังจากนั้นนะคะ จะตามด้วยชื่อสินค้าประจำถนนสายนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่น บนถนนห่างบง คำว่าบงนะคะ ในภาษาเวียดนามเนี่ยแปลว่าฝ้ายค่ะ ถนนสายนี้ก็จะขายผ้าห่มที่ทำจากฝ้าย หรือว่าถนนห่างกา คำว่ากาในภาษาเวียดนามเนี่ยมีความหมายว่าไก่ค่ะ ถนนสายนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนที่เต็มไปด้วยร้านขายสัตว์ปีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ เป็ด ห่าน หรือว่านกนะคะ ก็จะขายอยู่บนถนนสายนี้ค่ะ ในสมัยนั้นนะคะ พ่อค้าจากที่ต่างๆ ก็จะเดินทางเข้ามาค้าขายสินค้าในบริเวณนี้กันค่ะ ทำให้บรรยากาศของย่านถนน สามสิบหก สายในสมัยนั้นเนี่ยคึกคักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันนะคะ ถนนในย่านนี้ก็ไม่ได้มีแค่ สามสิบหก สายเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ แต่มีถนนมากกว่า เจ็ดสิบ สายเลยทีเดียว แต่ถนน สามสิบหก สายหรือบางเมเสาโฝเฟืองเนี่ย ก็ยังเป็นชื่อที่ชาวเวียดนามคุ้นเคยไม่เปลี่ยนค่ะ ถนนแต่ละสายในบริเวณนี้นะคะ สามารถเดินทะลุถึงกันได้ค่ะ สองข้างทางของถนนเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยร้านขายสินค้าต่างๆ ถนนหลายสายนะคะ ยังคงรักษาการขายสินค้าแบบดั้งเดิมเอาไว้ค่ะ แต่บางสายก็ไม่ได้รักษาอาชีพแบบดั้งเดิมไว้แล้วค่ะ แต่ยังคงเน้นขายสินค้าประเภทเดียวกันตลอดทั้งถนนอยู่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังเดินเล่นแถวแถวย่านเมืองเก่านี้นะคะ นอกจากคุณผู้ฟังจะได้ช้อปปิ้งแล้วเนี่ย คุณผู้ฟังก็ยังจะได้เห็นบ้านแบบโบราณของเวียดนาม ที่ยังคงร่องรอยความเก่าแก่เอาไว้ด้วยค่ะ และถ้าหากพูดถึงบ้านของเวียดนามนะคะ คุณผู้ฟังก็คงนึกถึงบ้านทรงสูงๆ ด้านหน้าไม่กว้างนัก ซึ่งเป็นลักษณะบ้านที่เห็นได้มากมายโดยเฉพาะบ้านในเมืองค่ะ บ้านโบราณบริเวณย่านเมืองเก่าก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบเดียวกันค่ะ ก็คือเป็นบ้านที่มีลักษณะเรียบง่าย เป็นทรงเหลี่ยม สูง หลังคาลาดเอียง ซึ่งบ้านแบบโบราณนี้นะคะ จะมีพื้นที่แคบค่ะ แต่ว่ามีการจัดเรียงอย่างชาญฉลาด โดยให้มีพื้นที่หน้าบ้านติดกับถนนค่ะ เพื่อให้สามารถค้าขายได้ ย่านเศรษฐกิจในย่านเมืองเก่านะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่บริเวณถนน สามสิบหก สายเท่านั้นค่ะ ในย่านนี้นะคะ ยังมีตลาดที่ขายของหลากหลาย ในราคาไม่แพงอย่างตลาดดงซวน ที่อยู่ในบริเวณโฟโกนี้เช่นเดียวกันค่ะ ตลาดดงซวนนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในฮานอยค่ะ ตลาดนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของดินแดนฮานอยนะคะ เพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส แล้วก็สร้างโดยชาวฝรั่งเศสค่ะ โดยสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ สมัยราชวงศ์เหงียน ราชวงศ์สุดท้ายของเวียดนามค่ะ ตลาดดงซวนเนี่ยเป็นตลาดค้าส่งใหญ่ของเวียดนามเหนือค่ะ สินค้าต่างๆนะคะ ก็จะถูกขนส่งจากที่นี่ไปยังจังหวัดทางภาคเหนือทั้งหมดด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเวียดนามนะคะ ก็นิยมมาเดินเที่ยว หรือว่ามาซื้อของฝากที่ตลาดแห่งนี้เหมือนกันนะคะ ภายในตลาดนะคะจะแบ่งออกเป็นสามชั้นหลักๆค่ะ ชั้นล่างเนี่ยพอเดินจากทางเข้าเข้าไปนะคะ ก็จะพบร้านขายเสื้อผ้า แว่นกันแดด กระเป๋าเดินทาง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็อีกหลายอย่างมากมายเลย แต่สินค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมาจากประเทศจีนค่ะ พอขึ้นไปชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ขายส่ง แล้วก็ขายปลีกเสื้อผ้าผู้ใหญ่ค่ะ เช่นพวกผ้าปักลาย ผ้าไหม หรือถ้าใครอยากซื้ออ่าวสายนะคะ ก็สามารถไปซื้อที่นี่ได้ค่ะ ส่วนชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของเด็กๆค่ะ นอกจากจะเป็นแหล่งช็อปของนักช็อปแล้วนะคะ ตลาดดงซวนเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งอาหารสำหรับนักชิมด้วยค่ะ เพราะทางเหนือของตลาดนะคะ ก็จะเป็นร้านขายอาหารที่เปิดให้บริการผู้มาเยือนจนดึกเลยค่ะ เรียกว่าตลาดแห่งนี้นะคะ เป็นตลาดที่คึกคักอยู่เสมอค่ะ ส่วนด้านหลังของตลาดนะคะ จะมีตลาดอีกตลาดหนึ่งค่ะ คือตลาดบักกวา ซึ่งตลาดบักกวาเนี่ยเป็นตลาดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจค่ะ เดิมเนี่ยตลาดบักกวานะคะ เป็นตลาดชั่วคราวค่ะ ก่อตั้งในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในตอนแรกเนี่ยบริเวณนี้นะคะ จะเป็นเพียงพื้นที่เพาะปลูกสำหรับเกษตรกรทางฝั่งเหนือของแม่น้ำแดงค่ะ แต่ต่อมานะคะ ก็เริ่มมีการค้าขายผักแล้วก็ผลไม้ขึ้น จากนั้นเนี่ยการค้าขายบริเวณนี้ก็เริ่มคับคั่งมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตลาดแห่งนี้เนี่ยขายทั้งของสดอย่างผักผลไม้นะคะ แล้วก็ยังมีของแห้งขายด้วยค่ะ เวลาจะซื้อของที่ตลาดนี้นะคะ คนซื้อเนี่ยก็สามารถขี่รถจักรยานยนต์ไปบนถนนที่ตลาดนี้ตั้งอยู่นะคะ แล้วก็จอดรถเพื่อซื้อสินค้าได้โดยไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะ นอกจากร้านค้าบนถนน สามสิบหก สาย แล้วก็ตลาดดงซวนที่เปิดให้บริการทุกวันแล้วเนี่ย ในวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ค่ะ เวลาประมาณสัก หกโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มเนี่ย บริเวณโฟโกนะคะ จะมี night market ค่ะ ที่จะมีร้านค้ามากมายเลยมาตั้งแผงขาย อยู่บนถนนที่มีความยาว สาม กิโลเมตรค่ะ พื้นที่นี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่คนเวียดนาม แล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ย พากันมาเดินเที่ยวแล้วก็ซื้อของค่ะ ซึ่งสินค้าที่มีขายใน night market นะคะ ก็มีตั้งแต่เสื้อผ้า ของเล่นของที่ระลึก งานฝีมือ ไปจนถึงของกินค่ะ สำหรับอาหารเวียดนามนะคะ ที่วางขายใน night market เนี่ยมักจะเป็นอาหารที่ทานง่ายๆค่ะ ประเภทที่ว่าเดินดูของไปด้วยนะคะ แล้วก็ทานไปด้วยได้ค่ะ ส่วนราคาอาหารเนี่ยก็ไม่แพงมากด้วยค่ะ จะพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือในคืนวันเสาร์ค่ะ ที่ night market เนี่ยจะมีการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านค่ะ มีศิลปะแล้วก็มีดนตรีพื้นเมืองค่ะ โดยสมาคมนักดนตรีเวียดนามนะคะ การแสดงเหล่านี้เนี่ยช่วยสร้างบรรยากาศที่คึกครื้นให้กับตลาดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักกับวัฒนธรรมเวียดนามมากขึ้นด้วยค่ะ ย่านเมืองเก่าของฮานอยนี้นะคะ นับเป็นย่านสำคัญมากๆ ทั้งในด้านประวัติศาสตร์นะคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ผ่านสถาปัตยกรรม หรือว่าชื่อถนนทั้ง สามสิบหก สาย แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมนะคะ ทั้งอาชีพดั้งเดิมของชาวเวียดนาม อาหารเวียดนาม แล้วก็ศิลปะดั้งเดิมด้วยค่ะ รวมถึงเป็นพื้นที่สำหรับเผยแพร่วัฒนธรรมเวียดนาม สู่สายตาชาวต่างชาติด้วยนะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ย่านเมืองเก่านี้นะคะ เป็นย่านที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจค่ะ เป็นย่านที่แสดงออกถึงพัฒนาการทางเศรษฐกิจของฮานอย เมืองหลวงของเวียดนามตั้งแต่อดีต และยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ Viet Talk ก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ อี พี หน้า Viet Talk จะพาไปทอล์กเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ